สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบหมวกนะคะ คลิปหมวกเป็นคลิปที่สองนะคะ เนื่องจากคลิปแรกแม่นิดใช้สีเดียวสีเหลืองทำให้สะท้อนแสงมากๆ ก็เลยมีคำเรียกร้องให้ทำแยกสีให้ดูนะคะ ตัวนี้คือตัวอย่างนะคะ แต่ในคลิปแม่นิดจะสาธิตวิธีการทำโดยแยกสีริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ เตรียมริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาวอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตร จำนวนสี่เส้นนะคะ ตัดมาให้ชมสีสีเลยนะคะ เราก็ตัดให้ปลายแหลมทั้งสองด้าน หลังจากนั้นก็มาพับริบบิ้นนะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ ไม่พับครึ่งนะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นด้านหนึ่งยาวกว่านิดนึงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็กดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ กดให้เป็นรอยพับไว้ได้แบบนี้แล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็กลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบน แล้วเราก็จะมาทำฐานสีกันค่ะ อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่าอยู่ด้านบน ริบบิ้นห่วงที่หนึ่งห่วงที่สองทำแบบนี้นะคะ เอาห่วงที่สองเข้ามาคล้องเข้าในห่วงที่หนึ่งแบบนี้ ด้านที่ยาวกว่าอยู่ด้านบนทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ และเส้นที่สามค่ะตรงรอยพับนะคะ นำมาคล้องเอาริบบิ้นเส้นที่สองเข้าไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ ทำเป็นห่วงมาตรงรอยพับ แล้วสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วล้วงเข้าไปตรงกลางเพื่อควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ดึงให้กระชับ ขั้นตอนถัดไปเป็นการแยกริบบิ้นให้เป็นแปดเส้นนะคะ จับเส้นด้านบนพับเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะคะ สีขาว พับเฉียงทับสีเหลือง เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามนี่ค่ะ สีทอง พับเฉียงทับเส้นที่สองนะคะ หรือว่าเส้นสีขาวนั่นเอง สุดท้ายสีเขียวนะคะ เส้นที่สี่ พับเฉียงทับเส้นที่สามนะคะ แต่ว่าปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูของริบบิ้น เส้นที่หนึ่งที่เราพับเฉียงนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำให้เราได้ริบบิ้นฐานแปดเส้นแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหยิบสีขาวขึ้นมาก่อนเป็นเส้นแรก เส้นถัดมาทางขวามือมาเรื่อยๆนะคะ หยิบขึ้นมาไขว้ทับกันสี่เส้นเหมือนส้มนะคะ ขั้นตอนนี้ทำส้มนะคะ ไขว้ทับกันขึ้นมาด้านบนสี่เส้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอด้านบนไขว้ทับกันอยู่สี่เส้น จับเส้นด้านในสุดนะคะ วางลงมาแบบนี้ แล้วจับเส้นด้านล่าง เส้นถัดไปไขว้ทับขึ้นมาค่ะ พอด้านบนมีสี่ค่ะ จับเส้นด้านในสุดวางลงมาแบบนี้ จับเส้นด้านล่างถัดไปค่อยทับขึ้นมาค่ะ พอด้านบนมีสี่นะคะ ค่อยทับกันอยู่สี่ จับเส้นด้านในวางลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วจับเส้นด้านล่างถัดไปค่อยทับขึ้นมา พอด้านบนมีสี่ค่ะ แบบนี้นะคะ จับเส้นด้านในวางลงไปนะคะ จับเส้นด้านล่างเส้นถัดไปค่อยทับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ทำไปจนหมดทุกเส้นนะคะ ด้านบนมีสี่ เราก็วางลงไปเหมือนเดิมนะคะ ข้างล่างหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ห่วงนะคะ เดี๋ยวจับยกขึ้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวดึงห่วงเข้ามาให้กระชับนิดนึงค่ะ ดึงปลาย ribbon นี่เปิดให้ดูชัดๆนะคะ สามห่วงด้านล่างที่เราจะทำการสอดนะคะ วิธีการนะคะ จับเส้นด้านในสุดค่ะ สอดเข้าไปที่ห่วงแรกก็คือสีขาวสอดไปในห่วงสีขาวนะคะ สอดหนึ่งห่วง สีเหลืองสอดสองห่วงขาวกับเขียวนะคะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปให้ได้สองห่วงแบบนี้นะคะ สองห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ สุดท้ายค่ะ สามห่วงนะคะ ขาวเขียวทอง จับเข้ามาสอดให้ลอดทั้งสามห่วงนะคะ นี่ค่ะ สอดให้ได้ทั้งสามห่วงเลยนะคะ พอได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็ใช้มือขยุมขยุมเข้ามาเพื่อให้ริบบิ้นกระชับเข้ามานะคะ นิดนึงนะคะ ไม่กระชับมากนะคะ เอาพอประมาณแค่นี้ค่ะ ทำโยงๆไว้เลยนะคะ แล้วกลับด้านมาเลยนะคะ กลับด้านมาในรูปแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปเราจะสอดริบบิ้นนะคะ เดี๋ยวจัดระเบียบก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ หาพอได้แบบนี้แล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะโยงๆไว้แบบนี้นะคะ เริ่มที่เส้นสีทองนะคะ ข้ามเหลืองสอดทองนะคะ ก็คือข้ามหนึ่งลอดหนึ่งนะคะ จับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ข้ามสีเหลือง ลอดสีทอง เห็นไหมคะ แสดงว่าข้ามหนึ่งลอดหนึ่งแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นแรก เส้นที่สองเราก็หมุนมาค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นหมุนไปทางขวาเรื่อยๆนะคะ เขียวข้ามขาวลอดเหลืองนะคะ ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งนั่นเองนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ เส้นถัดไปค่ะ สีขาวข้ามเขียวลอดขาวนะคะ ข้ามหนึ่งลอดหนึ่ง ถ้าใครไม่แยกสีก็ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งนะคะ เส้นถัดมาค่ะ สีทองก็ข้ามเหลืองลอดเขียวนะคะ แบบนี้ค่ะ ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งค่ะ แบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งแปดเส้นนะคะ สีเหลืองค่ะ ข้ามทองลอดเหลือง เห็นไหมคะ จับโค้งเข้ามา ข้ามแล้วก็สอดลอดเลยค่ะ ข้ามแล้วก็ลอดค่ะ นี่นะคะ เส้นถัดมาค่ะ สีขาวนะคะ ข้ามเขียวลอดทองนะคะ ให้ได้แบบนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ สีเขียวก็ข้ามขาวลอดเขียวนะคะ ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งค่ะ คอนเซปต์นะคะ นี่ค่ะ ปลาย ribbon ออกยากนิดนึง ถัดมานะคะ ถัดมา ข้ามทองลอดขาวนะคะ น่าจะเป็นเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งค่ะ ปลาย ribbon จะพับเข้ามาเดี๋ยวเราดึงออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่เราสอดครบแล้วนะคะ เพราะเส้นแรกเราสีทองตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็จะดึงให้กระชับนะคะ ขั้นตอนนี้นำเงิน นำเหรียญ นำแบงค์ร้อยแบงค์พันใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ตรงช่อง ตรงช่องว่างก่อนดึงนะคะ ตอนนี้แม่นิดดึงก่อนแล้วค่อยใส่เหรียญบาทนะคะ จะใส่ไม่ยาก แต่ถ้าใส่เหรียญใหญ่จะใส่ยากนิดนึง ถ้าเราดึงให้กระชับก่อนนะคะ เราต้องใส่ก่อนที่จะดึงให้กระชับ ถ้าใส่เหรียญใหญ่นะคะ ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ จน ribbon ไม่มีรูแล้วนะคะ นี่ค่ะ กลับด้านมาดู นี่ค่ะ นำเหรียญมาใส่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ ถ้าใครใส่เหรียญสิบก็ใส่ก่อนดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับอีกทีนึง ของแม่นิดก็จะเจอปัญหา ribbon สี่ม้วนเนาะ สี่แบบ ยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าคนละม้วน เนื้อก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เนื้อแข็งเนื้ออ่อนต่างกัน หลังจากนั้นกลับด้านมาฝั่งนี้นะคะ กลับด้านมาฝั่งนี้เราก็จะสอดเหมือนทำส้มอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ribbon สี่เส้นด้านบน เส้นสีขาวเป็นเส้นที่หนึ่ง ข้ามเขียวข้ามทองข้ามเหลือง นี่นะคะ ดึงจากซ้ายข้ามมาทางขวามือ โดยข้ามริบบิ้นสามเส้นนะคะ สามเส้นนี้ เห็นไหมคะ ถัดมาค่ะ เราจะเริ่มเส้นสีเขียวทางซ้ายมือนะคะ เราก็จะข้าม หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้นะคะ ดึงจากทางซ้ายโค้งข้ามริบบิ้นสามเส้นมาทางขวามือค่ะ แบบนี้นะคะ ถัดไปค่ะ เราจะเริ่มเส้นสีทองทางซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะดึงโค้งริบบิ้นข้ามริบบิ้นสามเส้นมา จากซ้ายมาขวามือข้ามริบบิ้นสามเส้นนี้ค่ะ ถัดมานะคะ เหลือริบบิ้นสามเส้น ด้านบนตัวนี้นะที่เราจะข้ามค่ะ จับสีเหลืองโค้งจากซ้ายมาขวามือค่ะ ข้ามริบบิ้นสามเส้นนี้ค่ะ สามเส้นสุดท้ายที่เราจะข้ามนะคะ หยิบเขียวโค้งจากซ้ายมาขวานะคะ แล้วก็วางพาดลงข้ามริบบิ้นสามเส้นนี้ค่ะ พอได้แบบนี้ขั้นตอนถัดไปเป็นการสอดนะคะ เส้นแรกสอดใต้เส้นสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเส้นที่อยู่ด้านในสุดที่เราทำการโค้งครั้งแรกจะอยู่ด้านในสุดนะคะ ถัดมาค่ะ สอดขาวสอดเขียว สอดลอดริบบิ้นสองเส้นนะคะ เข้ารูเดียวกันออกคนละรูนะคะ เส้นถัดมาสุดท้ายค่ะ เข้าไปที่รูเดียวกันลอดริบบิ้นสามเส้นนะคะ เข้ารูเดียวกันออกคนละรูนะคะ ลอดริบบิ้นสามเส้นค่ะ สุดท้าย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะก็จับตะแคงแบบนี้นะคะ เราเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ทำการสอดลอดริบบิ้นไปอย่างนี้ค่ะ สอดลอดไปตามแนวเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นค่อยดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับทีละเส้น ต้องค่อยๆดึงนะคะ อย่าดึงแรง ถ้าดึงแรงริบบิ้นจะหักนะคะ ของแม่นิดยิ่งเนื้อริบบิ้นคนละแบบก็ทำค่อนข้างยากนิดนึง พอได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นรูนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร กลับด้านมาดูฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้โอเคแล้วนะคะ พอได้แบบนี้ ขั้นตอนถัดไปเราจะทำปีกหมวกกันนะคะ จับริบบิ้น เดี๋ยวแม่นิดจะจับริบบิ้นหลีกทางให้เห็นชัดๆเลยนะคะ จะให้เหลือริบบิ้นแค่สองเส้นไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ให้เหลือริบบิ้นสองเส้นแบบนี้นะคะ สาธิตให้ดูง่ายๆเลยค่ะ สีเหลือง เริ่มสีเหลืองก่อนนะคะ เริ่มเส้นแรก ดึงมาหาตัวเราแบบนี้ค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ แล้วพับปลายริบบิ้นกลับแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นอ้อมมาสอดนะคะ ข้ามริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนหนึ่งเส้น มาสอดลอดริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ก็คือเส้นสีเขียว แต่ว่าใต้ริบบิ้นที่อยู่ด้านล่างเขานะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ ลอดสามนะคะ สอดใต้เส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ลอดสาม สอดใต้เส้นที่เราทำการข้ามนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ แบบนี้เลยนะคะ ทั้งแปดเส้น จับเส้นถัดมาขึ้นมาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อทำการข้ามนั่นเองนะคะ เป็นเส้นสีเขียวถัดมานะคะ ดึงมาหาตัวเราแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกทีนะคะ อยู่อย่างนี้ แล้วก็ดึงมาอย่างนี้นะคะ ข้ามเส้นสีขาวนะคะ บิดปลายริบบิ้นโค้งกลับเข้ามา แล้วอ้อมข้ามเส้นสีขาว ทำการสอดปลายริบบิ้นลอดสามเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี้นะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะเส้นถัดมาปล่อยขึ้นมานะคะ เพื่อทำการข้ามนั่นเองนะคะ ดึงเส้นสีขาวกลับเข้ามาหาตัวเรานะคะ แบบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นพับขึ้นมาด้านบนแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็อ้อมเลยค่ะ ข้ามมาสอดเลยนะคะ สอดลอดเข้าไปใต้ริบบิ้น หนึ่ง สอง สาม นี้นะคะ ปลายริบบิ้นออกใต้กลีบตัวนี้แล้วนะคะ ปล่อยขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นค่ะ นี่นะคะ มีสองเส้นด้านบนนะคะ ดึงมาหาตัวเราพับกลับ โค้งข้ามมาสอดลอดไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ ปลาย ribbon ออกไป ด้านล่างของกลีบตัวนี้สีเขียวนะคะ นี่ค่ะ ถัดมานะคะ ปล่อยสีขาวขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ มีสอง จับ ribbon สีเหลืองดึงมา แล้วก็พับปลาย ribbon กลับ โค้งข้ามมาสอดใต้ ribbon เส้นที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ นี่ปลาย ribbon จะออกใต้กลีบสีขาวนะคะ ตัวนี้ค่ะ ปล่อยขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ มีสองนะคะ ดึงสีขาวโค้งมาโค้งขึ้นไปแล้วก็อ้อมมาสอดค่ะ สอดลอดเข้าไปใต้ ribbon สามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ ปลาย ribbon ออกใต้กลีบสีทองตัวนี้นะคะ ปล่อยขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นดึงสีเขียวมาแบบนี้แล้วก็พับขึ้นมาด้านบนแบบนี้ อ้อมมาสอดค่ะ สามเส้นนี้นะคะ ปลาย ribbon ใต้ออกมาใต้สีเหลืองนะคะ ใต้กลีบสีเหลือง สุดท้ายแล้วนะคะ ปลาย ribbon เราจะสอด ทำเหมือนเดิมนะคะ สอดลอดไปในกลีบสีทองตัวนี้ค่ะ กลีบแรกเลยนะคะ แล้วปลาย ribbon สอดลอดใต้เส้นสีเขียวตัวนี้ค่ะ ปลาย ribbon ออกมาตรงนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เรากลับด้านมาเพื่อมาจัดกลีบอีกทีนึงนะคะ จัดปีกหมวกนะคะ บิดแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ให้ได้แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ถูกต้องแล้ว สีเขียวไม่ได้รูปนะคะ โดนดึงเข้าไปลึกไปแล้วก็บิดขึ้นมาเลยค่ะ บิดตามรูปเขาละค่ะ เพียงแต่ว่าโดนดึงเข้าไปลึกหน่อย สีทองเหมือนกันค่ะ บิดขึ้นมาให้ถูกรูปของเขา นะคะ เราสอดถูกนะคะ เพียงแต่ว่า ribbon โดนดึงเข้าไปลึกหน่อย ขาวเหมือนกันค่ะ บิดลงไปแบบนี้ค่ะ ให้ได้ในลักษณะนี้เป็นปีกหมวกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอทำครบทุกกลีบแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงทีละเส้นให้กระชับเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ อย่าเพิ่งดึงแรง ค่อยๆดึงวนไปทีละเส้นนะคะ พอดึงครบแล้วเราก็จะดูแบบนี้ โอเค สวยงามมากแล้วนะคะ แต่ถ้ายังมีตัวไหนที่ใหญ่ไปหรือว่ายังไม่สวยเราก็ดึงอีกทีนึงนะคะ โดยวิธีการดึงนะคะ ดึงเส้นทางขวามือ กลีบที่จัดคือทางซ้ายมือนะคะ ตัวอย่างนี้ค่ะ เส้นสีทองนี้นะคะ ดึงทางขวากลีบที่จัดคือทางนิ้วชี้ด้านซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ ดึงขาวก็จัดกลีบขาวด้านซ้ายมือนี้นะคะ เราค่อยๆจัดไปทีละเส้นค่ะ ให้สวยงาม แบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงไปทีละเส้นนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ โอเค สวยงามตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมาสอดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตะแคงมานะคะ ก็สอด ribbon ลอดมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ ทำทุกเส้นเลยนะคะ สอดลอดหนึ่งเส้นมา สอดลอดไปตามแนวเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ ตัดปลาย ribbon ให้แหลมกว่านี้ก็ได้นะคะ จะสอดง่าย จะได้ไม่ชนตรงมุมที่เราตัด ก็สอดครบแล้วนะคะ ทั้งแปดเส้นก็ได้ในลักษณะนี้ค่ะ กลีบไหนไม่สวยเราก็จัดไปด้วยนะคะ ให้มีความโค้งความเด้งความฟูของปีกหมวกนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็สอดเก็บ ribbon เลยค่ะ โดยวิธีการง่ายๆนะคะ สอดลอดไปตามแนวลอด ribbon สามเส้นเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะลอดมาสามเส้นนี้นะคะ ปลาย ribbon ออกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ เราก็ทำให้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ สอดลอด ribbon สามเส้นค่ะ สอดลอดไปตามแนวแบบนี้ค่ะ นี่ครบทุกเส้นแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะตัดปลาย ribbon ส่วนเกินทิ้งเลยนะคะ ใช้กรรไกรคมๆนิดนึงนะคะ ตัดให้ชิดเลยค่ะ วันนี้ใช้กรรไกรจิ๋วอีกแล้วนะคะ เนื่องจากกรรไกรที่คมและปลายแหลมจะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งของแม่นิดนะคะ ในรอบนี้ไม่ได้พาคาด ribbon นะคะ แล้วก็ติดโบ เราก็ตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะมีโบเอามาติด มีของสวยๆน่ารักเอามาติดคาดตรงปีกหมวกสวยงามได้เลยนะคะ ติดโบได้ตามความต้องการ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่นะคะ รักเลย